คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถโน้มน้าวใจคนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย ความสามารถนี้ไม่ได้มาจากแค่ความมั่นใจ แต่เกิดจากการเข้าใจหลักการทางจิตวิทยาที่ใช้ในการสื่อสาร จิตวิทยาในการโน้มน้าวใจไม่ใช่เรื่องยากเกินเอื้อม และวันนี้เราจะมาดูกันว่าคุณสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเพื่อเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จได้อย่างไร เข้าใจความต้องการของผู้อื่นและเชื่อมโยงกับพวกเขา การโน้มน้าวใจคนเริ่มต้นจากการเข้าใจว่าพวกเขาต้องการอะไร ความต้องการและแรงจูงใจของแต่ละคนเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ เมื่อคุณแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณเข้าใจและสามารถเชื่อมโยงกับความต้องการนั้นได้ พวกเขาจะรู้สึกไว้วางใจ เมื่อต้องการโน้มน้าวใจเพื่อนร่วมงานในโปรเจกต์ลองพูดในทิศทางที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายของเขาเช่น ฉันรู้ว่าคุณต้องการให้โปรเจกต์นี้สำเร็จตามเป้าหมาย เพื่อสร้างความก้าวหน้าในทีม เรามาร่วมมือกัน เพื่อทำให้มันเป็นจริงกันเถอะ ใช้การฟังอย่างตั้งใจเพื่อสร้างความไว้วางใจ คนส่วนใหญ่มักจะอยากพูดมากกว่าฟัง แต่การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ เมื่อคุณฟังโดยไม่ขัดจังหวะและแสดงความสนใจอย่างตั้งใจจริงคุณจะสร้างความไว้วางใจได้ง่ายขึ้น ในการสนทนาใดๆลองนั่งฟังอย่างตั้งใจให้ผู้พูดได้แสดงความคิดของเขาจนจบและตอบกลับด้วยคำถามที่แสดงว่าคุณใส่ใจจริงๆเช่น แล้วคุณคิดว่าสิ่งนี้จะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของทีมคะ ใช้การชมเชยอย่างจริงใจเพื่อเปิดใจผู้อื่น คำชมเชยที่มาจากความจริงใจเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ การที่ผู้อื่นได้รับการยอมรับและชื่นชมจะทำให้พวกเขาเปิดใจและพร้อมที่จะรับฟังคุณ เมื่อคุณต้องการแสดงความคิดเห็นหรือนำเสนอบางสิ่งบางอย่างลองเริ่มด้วยการชมผลงานหรือความสามารถของอีกฝ่ายก่อนเช่น ฉันชื่นชมความสามารถในการจัดการทีมของคุณมากและคิดว่าวิธีที่คุณทำให้โปรเจกต์สำเร็จนั้นเจ๋งสุดๆเลยทีเดียว สร้างความรู้สึกถึงความสำคัญและคุณค่า การโน้มน้าวใจคนสำคัญคือการทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า เมื่อคุณทำให้พวกเขาเห็นว่าเขามีบทบาทสำคัญและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ พวกเขาจะรู้สึกผูกพันและมีส่วนร่วมมากขึ้น เมื่อคุณต้องการให้ใครสักคนเข้าร่วมโปรเจกต์ลองพูดว่า บทบาทของคุณสำคัญมากต่อความสำเร็จของทีม ฉันเชื่อว่าคุณจะสามารถทำให้สิ่งนี้สำเร็จได้ ใช้หลักการของความสมดุลในการให้และรับ คนเรามักจะรู้สึกดีเมื่อได้รับสิ่งดีๆจากคนอื่นและมักต้องการที่จะตอบแทนสิ่งนั้นการใช้หลักการนี้ในการโน้มน้าวใจหมายถึงการให้บางสิ่งก่อนที่จะขออะไรบางอย่างกลับมา ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานลองช่วยเหลือเขาในเรื่องที่เขากำลังทำอยู่ก่อน แล้วค่อยขอความช่วยเหลือกลับมาเช่น ฉันช่วยจัดการเอกสารนี้ให้คุณก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณช่วยฉันเรื่องนี้ได้ไหม ใช้การสื่อสารที่ชัดเจนและมีพลัง การพูดที่ชัดเจน ตรงประเด็นและมีพลังจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นใจของคุณและพร้อมที่จะทำตามสิ่งที่คุณพูดการสื่อสารเช่นนี้ไม่เพียงแค่พูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่ต้องทำให้ผู้อื่นเห็นถึงประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ ลองพูดกับหัวหน้าเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่คุณอยากนำเสนอว่า โปรเจกต์นี้ จะช่วยให้ทีมของเราประหยัดเวลาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างมากในระยะยาว ใช้ภาษากายที่เปิดกว้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ภาษากายเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสาร เมื่อคุณใช้ภาษากายที่เปิดกว้างเช่นการสบตาการยิ้มและการนั่งอย่างผ่อนคลาย จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือได้และเป็นมิตร ในการนำเสนอต่อที่ประชุมลองนั่งตัวตรงสบตากับผู้ฟังและใช้มือแสดงท่าทางที่เป็นธรรมชาติ ภาษากายที่เปิดกว้างจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและทำให้คนอื่นๆยินดีรับฟังสิ่งที่คุณพูด จบด้วยการกระตุ้นให้ผู้อื่นลงมือทำทันที การโน้มน้าวใจที่มีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นเห็นด้วยกับคุณแต่ยังทำให้พวกเขาลงมือทำอย่างทันท่วงทีด้วยการกระตุ้นให้พวกเขาเริ่มต้นทันทีหลังจากการสนทนาจะทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและเต็มใจที่จะเข้าร่วม เมื่อคุณปิดท้ายการสนทนาลองบอกว่า งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหม ฉันเชื่อว่าถ้าเราลงมือทำตอนนี้ผลลัพธ์จะออกมายอดเยี่ยมอย่างแน่นอน การใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวใจไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนเกินกว่าที่คุณจะทำได้ แต่ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเข้าใจและการใช้เทคนิคเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน กดติดตามช่อง NoodaEmpoweredWoman เพื่อรับอาหารสมองที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงแกร่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ